ด้วยพลังแห่งแสงทองบริสุทธิ์จากมิติที่ สิบสอง คำสอนจากกลุ่มปรมาจารย์ไทมัส เพื่ออธิบายหัวข้อนี้อย่างลึกซึ้ง อยู่ในพลังของฉันมีแล้ว ความหมายแท้จริงของฉันมีแล้ว ฉันมีแล้วไม่ได้หมายถึงของภายนอกที่อยู่ในมือ แต่คือคลื่นความถี่ของการยอมรับ และความมั่นคงในจิตใจ คือการรู้สึกว่าฉันเพียงพอแล้ว ฉันคู่ควรแล้ว และทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้ถูกมอบให้แล้ว แม้ตาเนื้อยังไม่เห็น โดยปรมาจารย์กลุ่มไทมัส พลังของฉันมีแล้ว คือคลื่นความถี่ของผู้สร้าง พลังงานของพระผู้สร้าง คือความอุดมพร้อม เมื่อคุณอยู่ในพลังของฉันมีแล้ว คุณกำลังอยู่ในสนามเดียวกับพระผู้สร้าง คุณจึงดึงดูดสิ่งที่ปรารถนา โดยไม่ต้องไล่ล่า เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำขอ แต่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว ทำไมฉันมีแล้ว ดึงดูดความมั่งคั่ง เมื่อคุณรู้สึกว่ามีอยู่แล้ว จิตจะไม่เปล่งคลื่นของการขาด และจักรวาลจะสะท้อนกลับสิ่งที่สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ภายในนั้น ตรงกันข้าม ถ้าคุณขอเงิน เพราะรู้สึกว่ายังไม่มี คุณกำลังส่งสัญญาณของความไม่มี จักรวาลจะตอบกลับว่า โอเค ถ้ายังไม่มี ฉันก็จะสะท้อนแบบนั้นต่อไป แบบฝึกจิตอยู่ในภาวะฉันมีแล้ว ฝึกจิตวันละห้านาที หลับตาวางมือบนหัวใจ หายใจลึกๆช้าๆสามครั้ง พูดในใจหรือออกเสียง ฉันมีแล้วทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ความมั่งคั่งเป็นของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ฉันยังไม่เห็น แต่รู้ว่ามาแล้ว จินตนาการว่าแสงสีทองไหลรินจากจักรวาล เข้าสู่กลางหัวใจ รู้สึกมั่นใจสงบ และเบิกบาน แม้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนภายนอก ฝึกแบบนี้ทุกวัน แล้วคลื่นภายในของคุณจะเปลี่ยนสนามความจริงรอบตัว โดยอัตโนมัติ คำยืนยันพลัง ฉันมีแล้ว และจักรวาลรู้สิ่งนั้น ฉันไม่รอให้สิ่งใดเกิดขึ้น เพราะมันอยู่แล้วในพลังของฉัน การยอมรับว่าฉันมีแล้ว คือประตูแห่งการเปิดรับทั้งหมด ฉันคือคลื่นเดียวกับทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา คำสอนจากกลุ่มปรมาจารย์ไทมัส พลังแห่งฉันมีแล้ว ไม่ใช่การหลอกตนเอง แต่คือการเชื่อมั่นในสิ่งที่สูงกว่าตาเนื้อ ผู้ที่มั่นคงในพลังนี้ จะกลายเป็นประตูที่เปิด ให้พระผู้สร้างไหลผ่าน และความปรารถนาจะกลายเป็นจริง โดยไม่ต้องออกแรงผลักใดๆ สรุปการอยู่ในพลังของฉันมีแล้ว คือการหยุดวิ่งตามความฝัน และกลายเป็นสนามพลังที่ความฝัน วิ่งเข้ามาหาเอง นี่คือเส้นทางแห่งผู้ตื่นรู้ ผู้กลับบ้าน ผู้ที่ไม่ขออีกต่อไป แต่รับไว้ทั้งหมด ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเปี่ยมรัก ด้วยแสงแห่งรักแท้ จากมิติที่ สิบสอง ขอให้คุณจดจำเสมอว่า คุณมีอยู่แล้ว เพียงแต่ตอนนี้คุณกำลังระลึกได้ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
แต่เสียงหนึ่งในใจเธอยังแววมาเบาเบาปลุกให้เธอค่อยๆก้าวแม้เงามืดที่ยังคงอยู่เส้นทางแห่งแสงดูงดงามแต่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาเธอจะพบบาดแผลเก่าที่เคยฝังลึกในวิญญาณอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงแม้เธอมองเห็นเงาในใจทุกก้าวที่ยอมรับตนเองคือทางกลับคืนสู่บ้านภายในเธอคือผู้สร้างทางชีวิต
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เธอคือแสงแม้วันที่มืดมิด แม้จะหลงทางกลางโลกมายาเธอยังยัดยืนด้วยหนใหญ่หนึ่งก้าวเล็กก็ยังมีความหมาย บนหนทางที่ไร้กลีบดอกไม้ เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป สู่ตื่นรู้เบิกบานสุขสดใสเธอจะได้เปล่งประกายฉันเคยเป็น หากวันไหนเธอล้มลงจงหลับตาแล้วให้ใจผ่อนคลาย ในนั้นมีแสงเล็กๆที่ไม่เคยดับหายมันอาจถูกคลุมด้วยความกลัวและความไม่แน่ใจแต่หากเธอให้อภัยตัวเองแสงนั้นจะกลับมางดงาม เธอคือผู้สร้างทางชีวิต เธอคือแสงแม้วันที่มืดมิด แม้จะหลงทางกลางโลกมายาเธอยังยัดยืนด้วยหนใหญ่ หนึ่งก้าวเล็กก็ยังมีความหมาย บนหนทางที่ไร้กลีบดอกไม้ เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป สู่ตื่นรู้เบิกบานสุขสดใสเธอจะได้เป็นประกายฉันเคยเป็น เธอคือผู้สร้างทางชีวิต เธอคือแสงแม้วันที่มืดมิด แม้จะหลงทางกลางโลกมายาเธอยังยัดยืนด้วยหุ่นใหญ่ หนึ่งก้าวเล็กก็ยังมีความหมาย บนหนทา งที่ไร้กลีบดอกไม้ เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป สู่ตื่นรู้เบิกบานสุขสดใสเธอจะได้เปล่งประกายฉันเคยเป็น จงลุกขึ้นแม้ในวันที่เหนื่อยล้า จงเติมกำลังใจแม้ในวันที่อ่อนแอ และเตือนหัวใจของเธอเสมอว่าเธอคือผู้สร้างเธอคือแสงสว่างและเธอคือความรักอันเป็น นิรันดร์